ณีที่คุณทำสองสีพร้อมกันภายในวันเดียวนะคะ สามารถทำได้หรือไม่ นะคะ คำถามนี้อึ้งมากเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเล่าลำดับเรื่องผมให้ฟังก่อนเนาะนะคะว่า พอดีว่าลูกค้าอาจจะต้องรีบทำผมก่อนจะไปงานสำคัญเนาะเลยถามเขาเลยว่าอยากทำวันเดียวให้จบไปเลยได้ไหมนะคะ จริงๆแล้วนะคะทำได้แต่ว่าอยากเสริม option อื่นให้ฟังดูนะคะให้ไตร่ตรองดูก่อนนะคะ option แรกก็คือนะคะ เออพอดีว่าเคสเนี้ยเป็นเคสผมเส้นใหญ่เนาะแต่เขาเป็นคนชอบสีน้ำตาลเข้มนะคะแต่เขาก็มีหงอกฉะนั้นเขาต้องซื้อสองสีไปนะคะเคสเนี้ยเขามีความเร่งด่วนที่จะต้องไปงานแต่งไปงานเลี้ยงเนาะนะคะก็อยากทำพร้อมกันได้ไหม ที่จริงแล้วมันทำได้นะคะแต่คราวนี้ การหมักอ่ะ ก็จะหมักสีดำสามสิบนาทีนะคะแล้วก็หมักสีน้ำตาลเข้มสามสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงนะคะคนที่เกรงว่าหนังศีรษะจะกร้านนะคะแล้วก็แห้งนะคะแล้วก็ หมักหนึ่งชั่วโมงอ่ะต้องเป็นรังแคแน่เลยนะคะ ฉะนั้นอ่ะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะไม่อยากให้ทำนะคะ ถ้าจะทำนะคะ option ที่สองก็คือนะคะ อาจจะทำ สีดำนะคะ สมมติว่าทำสีดำวันที่หนึ่งใช่ไหม ปกติคนเราจะสระผมประมาณสองวันครั้งหรือสามวันครั้งเนาะ ให้ทำสีน้ำตาลเข้มวันที่สาม ถ้าคุณกรณีเร่งด่วนเนาะ กรณีเร่งด่วนฉุกเฉินเนาะต้องการไปสวยแบบ งานสำคัญน่ะแล้ว ปลีกเวลาไม่ว่างเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะวันที่หนึ่งลง สีดำนะคะปิดปิดหงอกก่อนนะคะ วันที่สามอ่ะวันที่คุณสระผมอ่ะค่อยลงสีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ คนที่ทำแบบนี้ได้นะคุณจะต้องเป็นคนที่ดูแลผมดีนะคะคุณต้องมีทรีทเมนต์ดีมีทรีทเมนต์มีเซรั่มมีน้ำมันบำรุงผมนะคะอย่างดีเลยคุณถึงจะทำแบบนี้ได้เนาะ นะคะฉะนั้นฐานผมคุณต้องแข็งแรงนะคะคุณต้องเป็นคนที่มีทรีทเมนต์มีครีมนวดมีเซรั่มที่ใส่ผมเพื่อให้ผมฟื้นนะคะ วันที่สามก็ลงสีน้ำตาลเข้มนะคะแล้วก็จบ หลังจากนั้นจะต้องบำรุงทรีทเมนต์รัวๆเลยนะคะ สระผมเมื่อไหร่นะคะหมักทรีทเมนต์เมื่อนั้นและตามด้วยเซรั่มบำรุงปลายผมนะคะผมถึงจะไม่เสียเนาะนะคะหรืออีกวิธีหนึ่งปกติส่วนมากนะ ชนเป็นคนสงสารผมเนาะ ชนจะไม่ทำอะไรวันเดียวติดต่อกันยาวนานนะคะเพราะหนังศีรษะเราจะเราจะเกิดความเครียดนะคะหนังศีรษะก็เหมือนกับว่าระบมอ่ะ เขาระคายเคืองระบมเนาะมันนานเกินนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งจันนี้ลงสีดำนะคะจันหน้าลงสีน้ำตาลเข้มนะคะระหว่างที่จะเดินทางไปหาน้ำตาลเข้มนะคะจะต้องเป็นคนที่สระผมทุกครั้ง หมักทรีทเมนต์ตามด้วยเซรั่มจำนะคะ key สำคัญของคนที่ทำผมบ่อยๆคือคุณจะต้องมีทรีทเมนต์ดีๆสักตัวหนึ่งนะคะคุณจะต้องมีเซรั่มบำรุงปลายผมดีๆสักตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวหลักเลยยืนพื้นเลย เพราะทำผมบ่อยนึกออกไหมนะคะ พวกทำสีบ่อยนะคะ ผมจะกร้านนะคะ จะต้องตามด้วยอบไอน้ำนะคะ ทุกครั้งเลย เดือนหนึ่งอบไอน้ำ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพราะผมจะแห้งเนาะนะคะ แต่ถ้าไม่อบนะ คุณจะต้องมีทรีทเมนต์ ยี่ห้อดีๆ คุณภาพดีๆ เก็บไว้ที่บ้านนะคะ สักกระปุก สองกระปุกนะคะ แล้วก็เซรั่มลงไปผม ทุกครั้งเลยนะคะ ถ้าคุณทำเหมือนที่เรียกพูดอะโอกาสที่ผมจะฟื้นไว ผมคือรี่นะคะเป็นคนที่ผมหนีบผมทุกวันนะคะ แล้วก็โกรกโคนหงอกบ่อย แต่จนมีเซรั่มเซรั่มแบบทรีทเมนต์อะ หมักผมบ่อยนะคะ ผมไม่ค่อยเสีย ผมเสียไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนเป็นบ่อยเพราะว่าเมื่อก่อนใช้แต่แชมพูนะคะงก ไม่เคยใช้ครีมนวด ไม่เคยใช้เคราติน ไม่เคยใช้ทรีทเมนต์ไม่เคยใช้พวกบำรุงผมนะคะ ผมไม่กล้านหยาบมากนะคะ กว่าจะฟื้นได้นี่คือใช้เวลานานมากนะคะ โอเคสรุปนะคะ จริงๆแล้วไม่ควรทำวันเดียวกันนะคะ ให้ผมหายใจบ้าง ควรจะให้ผมพักผ่อนบ้างนะคะ ควรจะทำวัน วันที่หนึ่งเนาะ ถ้าคุณเร่งด่วนมากๆอ่ะ สระสีดำมันวันจันทร์นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มลงวันพุธ ก่อนที่ไปงานเลี้ยงเนาะ ไม่จำเป็นไม่อยากให้ทำให้วางแผนการทำนะคะ เดี๋ยวผมเสียนะคะ สูตรนี้ถึงผมนิ่มก็จริงนะคะ แต่ชนอยากให้คุณเกรงใจหนังศีรษะนะคะทำบ่อยๆอ่ะเขาก็อึดอัด เพราะมันต้องหมัก สามสิบ นาทีนึกออกไหม ฉะนั้นนะคะควรจะทำแบบเจ็ดวันครั้งจะ work กว่า กรณีคนที่ซื้อไปสองสีไปเนาะนะคะ จันนี้ลงสีดำนะคะ จันหน้าลงสีน้ำตาลเข้ม คนที่ติดตาม Cholly มาตลอด สาม ปีเนาะ ขายมา สาม ปีแล้วนะคะ คุณจะรู้ว่า Cholly สั่งให้คุณไปซื้อหวีมานะคะ สั่งค่ะ สั่งให้คุณไปซื้อทรีทเมนต์มา สั่งให้คุณไปซื้อเซรั่มมา สั่งนี่คือหวังดีจากใจนะคะ ถ้าคุณอยากได้งานผมดีอ่ะ คุณจะต้องลงทุนนะคะ ไม่ต้องแพงมากก็ได้ test ดูก่อนว่าตัวนี้เหมาะกับผมเราไหม ใช้แล้วผมนิ่มไหม ไม่ work ก็เปลี่ยนยี่ห้ออื่นนะคะ แต่เวียนไปเรื่อยๆ ตามที่คุณจะลงทุนได้ ที่ทำให้ตัวเองไม่เดือดร้อน ที่สามารถแบบ ซื้อได้นะร้อยสองร้อยนะคะ ไม่ต้องเอาแพงมากก็ได้ สองสามร้อยนะคะ มาบำรุงปลายผมนะคะ ฉะนั้นน่ะ ไม่แนะนำว่าให้ทำพร้อมกันวันเดียว นอกจากกรณีเร่งด่วนนะคะ ถ้าเร่งด่วนก็คือวันจันทร์ลงสีดำ วันพุธลงสีน้ำตาลเข้ม นี่คือได้ แต่ผมจะอึดอัด หนังศีรษะคุณอาจจะอึดอัดนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ วันจันทร์ ลงสีดำนะคะ จันทร์หน้าลงสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็งานแต่งวันอังคารอย่างเงี้ย จะ work กว่านะคะ อย่าทำติดต่อกัน เพราะว่ามันต้องหมัก เดี๋ยวคุณจะเป็นรังแคนะคะ หนังศีรษะจะอึดอัดนะคะ เกรงใจหนังศีรษะบ้างนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าทำนะคะ จนเคยไปยืดผมอ่ะ ผมก็รีบช็อตใช่ไหม ช็อตเสร็จปุ๊บนะชนโทรไปหาร้านเสริมสวยว่าอีกเจ็ดวันเจอกันเขาไม่เขาไม่ทำให้นะ ก็ให้คุณลี่รอเดือนหนึ่งระหว่างที่รอนะคุณลี่ไปถอยทรีทเมนต์มาเพียบเลยทรีทเมนต์ครีมนวดเซรั่มนะคะ ขนาดว่าบำรุงสุดๆแล้วนะยังไม่ฟื้นเลยผม ฉันก็อดทนรอนะคะประมาณหนึ่งเดือนนะคะถ้าเป็นร้านเสริมสวยอ่ะเขาจะให้รอเป็นเดือนเพราะว่าพวกเคมีอ่ะมันจะกร้านแล้วก็กัดผมหรอกไหมแต่อันนี้เป็นแชมพูย้อมปิดหงอก ไม่อยากให้คุณทำแบบโอเคมันเป็นสมุนไพรก็จริงนะคะแต่สงสารหนังศีรษะเขาจะอึดอัดนะคะแนะนำให้พัก ให้หนังศีรษะพักบ้างนะคะ ให้หนังศีรษะพักบ้างนะคะทำอย่างนี้จะ work กว่าจันนี้ลงสีดำจันหน้าสีน้ำตาลเข้มจันถัดไปสีน้ำตาลเข้ม จะ work กว่านะคะโอเคทำบ่อยๆคือเปลืองนะคะอย่าบีบเยอะนะคะให้ทำเฉพาะส่วนที่เป็นผมหงอกขาวนะคะตรงไหนดำแล้วอย่าไปยุ่งเนาะสีน้ำตาลเข้มอ่ะหน้ามันจะใสนะคะหน้ามันจะไม่ drop เวลาโดนแสงแดดโดนแสงไฟอ่ะผมจะเปล่งประกายหน้าจะดูแบบอ่อนเยาว์นะคะสีน้ำตาลเข้มเลยขายดีมากนะคะ ส่วนสีดำอาจจะขายดีมากสำหรับคนที่ผมหงอกหนาหงอกหยักโศกนะคะ แต่ว่ามันไม่ drop ไง หน้าไม่ drop สีดำคือดีมากนะคะปิดหงอกสนิทยันโคนเลยนะคะ ถ้าคุณชอบสองสีนะแนะนำว่าให้ถอยเคราตินนะคะทำบ่อยแล้วผมไม่ค่อยเสียตัวนี้เป็นสูตรผมนิ่มของดีบอกต่อค่ะ